อ่ะสวัสดีทุกๆคนกันเนาะในคลิปนี้เราจะมาสอนคุณผู้ชมทุกคนได้มาทำการเพิ่มเนาะยอดไลค์ให้ตัวคลิปวิดีโอของ TikTok ตัวเองกันใครเนาะอยากจะให้คลิปวิดีโอมียอดไลค์ขึ้นมาเยอะๆหรืออยากให้เปิดการมองเห็นตรงตัวคลิปโดยการมียอดไลค์เพิ่มขึ้นมาเยอะๆเนาะลองดูและทำตามกันได้แบบง่ายๆโดยวิธีขั้นตอนแรกที่ให้คุณผู้ชมได้เข้ามาในตัวเว็บไซต์อันนี้เดี๋ยวเราจะมีการแปะลิงก์และทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในส่วนใต้คอมเมนต์หรือคำอธิบาย ก็สามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อใช้งานและทำตามกันไปได้แบบง่ายๆและเมื่อเราได้เข้ามากันได้แล้วแบบนี้ในตัวเว็บไซต์ก็จะมีให้ได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่ไม่มีสมาชิกสามารถจะกดสมัครที่ตรงด้านล่างนี้กันไปก่อนได้เนาะ อ่าโดยในการที่เราได้กดเข้ามาสมัครกันแล้วหน้าต่างการสมัครเขาก็จะเป็นแบบนี้ โดยมีหน้าต่างให้เราได้ทำการกรอกหัวข้อแล้วก็ข้อมูลตามที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้แบบนี้เนาะโดยใครที่มีบัญชีของ Google Gmail แต่คลิกที่ตรงด้านบนนี้เพื่อสมัครก็สามารถที่จะทำการกันได้อ่าหรือใครสมัครกันเสร็จแล้วมีบัญชีกันอยู่แล้วแต่ย้อนกลับมาในตัวตรงนี้อ่าแล้วก็ลงชื่อใช้งานในตรงส่วนด้านนี้ก็สามารถที่จะทำการกันได้เนาะ อ่าแล้วเมื่อเราได้เข้ามากันแล้วในตัวของเว็บไซต์เว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ โดยมีหัวข้อหมวดหมู่บริการให้เราได้มาทำการและใช้งานอยู่ตรงนี้เนาะและตรงด้านบนนี้ที่เราชี้กันไปเมื่อกี้ก็คือยอดเงินที่เราได้มาใช้งานในส่วนต่างๆ ตรงนี้สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาใช้เป็นครั้งแรกไม่มียอดเงินหรือยอดเงินหมดกันไปสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนก็ได้เนาะที่คำว่าเติมเงิน อ่าโดยถ้าเราได้คลิกเข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการเติมเงินตรงด้านนี้เนาะเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ให้กับเราได้คลิกเข้ามาเพื่อที่จะเติมเงินกันได้ง่ายๆ โดยให้คลิกเข้าไปกันก่อนเลยที่คำว่าช่องทางเมื่อได้คลิกเข้ามากันแล้วที่ช่องทางเขาก็ได้มีช่องทางในการเติมเงินขึ้นมาให้เราได้เลือกแบบนี้กันเลยสามช่องทาง ไม่ว่าจะสแกน คิว อาร์ Code บัตรธนาคารจะ True Money Wallet หรือคริปโต ถ้าว่าเรารู้จักและสะดวกช่องทางอะไรเลือกกันไปได้เลยสำหรับในการเติมเงินได้สามช่องทางนี้ หรือถ้าเราได้ไปยอดเงินกันอยู่แล้วเติมเงินกันไปเสร็จแล้ว แต่ย้อนกลับมาที่ตัวหน้าต่างแรกแห่งตัวเว็บไซต์เราก็สามารถที่จะย้อนกลับมากันได้เนาะในตัวของเว็บไซต์เพื่อที่จะใช้งานและทำการต่างๆประมาณนี้เลย อ่ะอย่างในวันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์ให้กับตัวคลิป TikTok ของตัวเองให้คลิกเข้าไปเนาะที่ตัวแพลตฟอร์ม TikTok ตรงด้านนี้ แล้วก็มาทำการเลือกเนาะที่หัวข้อหมวดหมู่กันเลยว่าเราต้องการที่จะเพิ่มหัวข้อไหนเนาะ อ่ะอย่างทำการในวันนี้เราต้องการจะเพิ่มก็คือยอดอ่าไลค์ให้กับตัวคลิปของ TikTok ตัวเองให้เราเนาะได้คลิกเข้าไปที่ตัวหมวดหมู่ตรงนี้เนาะว่าเราต้องการจะเพิ่มหัวข้อเราก็คลิกเข้าไปเลย อ่ะเมื่อเลือกกันได้แล้วหัวข้อหมวดหมู่ที่ต้องการทีนี้ให้เลือกกันต่อที่ตัวบริการหรือก็คือ rate ราคาโดยเขาจะมีเป็นการขึ้นมาแก้ให้เราได้ให้เราได้เลือกกันได้แบบนี้เราก็เลือกกันได้เนาะตามที่ต้องการเดี๋ยวของเราจะขอเลือกแบบนี้ก็กดคลิกเข้าไป อ่ะเมื่อคุณผู้ชมได้เลือกกันแล้วทั้งหมวดหมู่แล้วก็บริการทีนี้แค่ให้ย้อนกลับมาในตรงคลิป TikTok ตัวเอง เพื่อทำการคัดลอกลิงก์เนาะโดยทำการง่ายๆให้กดเข้าไปที่สัญลักษณ์แชร์ตัวคลิปเขาจะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้ให้กดคำว่า copy แต่ลิงก์ตัวคลิป TikTok ของเราทีนี้ก็แค่ย้อนกลับมาตัวเว็บไซต์เพื่อลิงก์มาวาง ได้วางลิงก์กันแล้วทีนี้ให้ใส่จำนวน พอได้ใส่ทางนี้แล้วไปจำนวนทีนี้ให้กดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้ ก็ได้เป็นการเสร็จสิ้นแกมไปเรียบร้อยแบบง่ายๆกันแล้ว แล้วเขาก็จะมีระบบของตัวเว็บไซต์ใช้ว่าเป็นการแจ้งบอกประมาณนี้เนาะแล้วก็สามารถที่จะดูแล้วก็รอกันไปก่อนได้เลย และสำหรับเพื่อใครจะเข้ามาเช็คดูแล้วแล้วตัวออเดอร์มีการยกเลิกมีเจตนาขัดข้องหรือว่ามีข้อผิดพลาด อ่ะหรือว่าอยากจะเข้าไปเช็คดูกันก่อนนะว่าข้อออเดอร์ตัวนี้มีข้อผิดพลาดหรือมีการยกเลิกกันจริงๆไหมกดเข้ามาดูตรงด้านนี้กันก่อนได้เนาะที่ประวัติการสั่งซื้อเมื่อกี้เรารีบพูดกันไปหน่อยเนาะจริงๆก็เมื่อกี้ได้สั่งซื้อเสร็จสิ้นกันแล้วก็ถือว่าเสร็จแล้วแต่ถ้าอยากจะดูว่าผิดพลาดจริงๆก็กดเข้ามาดูที่ตรงด้านนี้กันก่อนได้เนาะก็จะเป็นหน้าต่างให้ได้เราได้ดูได้ได้เลยว่าสถานะของตัวออเดอร์มีการอยู่ในระหว่างไหนมีข้อผิดพลาดหรือขัดข้องจริงๆกันไหม แล้วถ้าเข้าไปเช็คดูแล้วมีข้อผิดพลาดจริงๆก็จะได้กดเข้ามาดูข้อด้านนี้กันได้เนาะได้คำว่าตั๋ว หน้าต่างของตั๋วก็คือหน้าต่างที่ให้เราเนาะได้มาไว้ในการแจ้งปัญหาหรือว่าติดต่อสอบถาม ถ้าเกิดมีปัญหาข้อยังไงอยากจะคุยหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินสามารถที่จะเข้ามากันแล้ว ก็มาพิมพ์หัวข้อแล้วก็พิมพ์ข้อความเพื่อได้ส่งปัญหาแก่แอดมินกันได้เนาะหรือจะเป็นการแนบรูปภาพหรือการแคปแล้วก็แนบส่งตรงด้านล่างนี้แล้วก็สามารถที่จะทำการกันได้ เพื่อได้ไปส่งให้กับแอดมินหรือว่าให้แอดมินได้เข้ามาเช็คดูปัญหาในจุดต่างๆในตัวเว็บไซต์เนาะ และสำหรับในคลิปนี้ก็ถ้าหากว่าใครเนาะที่สั่งซื้อตามปกติกันไปแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือว่าขัดข้องสั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะลองย้อนไปดูยอดกันแล้วว่ายอดไลค์เป็นยังไงให้กดกลับมาดูก็ได้เนาะในตัวคิดว่าตอนนี้จะมียอดไลค์ขึ้นมาบ้างหรือยัง ก็ในตอนนี้เลยยอดของเดิมจะมีอยู่แค่สี่เนาะเราลองนี้หน้าจอดูพร้อมๆกันเลยว่าจะขึ้นมาบ้างไหม อ่านี่เลยหลังจากที่ได้ทำการซื้อกันไปแล้วเราสักครู่จากเมื่อกี้นี้เอง ตอนนี้ยอดไลค์ในตัวคลิปของ TikTok เราก็ได้ไปขึ้นมาจะเจ็ดไปที่เบอร์แล้วเนาะอ่ะก็นี่เลยจากเมื่อกี้ของเดิมมีแค่สี่แล้วเราสั่งซื้อกันไปหนึ่งร้อยก็ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสิบแปดเป็นที่เบอร์ประมาณนี้กันแล้ว แต่แถมขั้นตอนวิธีการทำก็ไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรเลยด้วย ใครที่เข้ามารับชมและสนใจที่จะเข้ามาทดลองหรือว่าใช้งาน ให้กดเข้ามาในลิงก์ที่ได้แปะไว้ให้เพื่อทดลองใช้งานและทำตามกันได้ไปไปง่ายกันได้เนาะหรือสนใจได้ใช้งานหัวข้อเพิ่มเติมก็ยังสามารถที่จะเลือกใช้งานหัวข้อเพิ่มเติมกันได้เลยเนาะกับไอ้ตรงเว็บไซต์ที่ได้แปะลิงก์เอาไว้ให้อ่ะหน้าตาก็ประมาณนี้ และสำหรับในคลิปนี้จะขอฝากไว้ในเพียงเท่านี้เลยถ้าใครที่สนใจก็ลองดู หรือถ้าดูไปแล้วและทำตามกันแล้วสำหรับในคลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ในเพียงเท่านี้สำหรับในตอนนี้ก็ขอบคุณนะ